ไงกรุ๊ปเลย โอ้ สวัสดีครับผมอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับไป ดูทีมงาน เสียพรกันหน่อยครับ ไงกรุ๊ปเลย อุ้ย ว่าจะไปยืนถ่ายคลิปนี่ถ่ายได้ไหมเนี่ย โอ้โห เสียพีครับเสียพี เจ้ยกระนุยมันว่าปลา โอ้เนาะ เอาไมโครมา ทำทางหน่อยสิ เสียพีหนีกระเจิงครับ รถหล่อนางรอง เฮ้ยร่มตรงนี้พอดีเลย แจ๋วเลย นี่ สามชาหน่อยครับ มีหวอไหมมีหวอไหม ขออะไรก็ไม่ได้ปะ นี่ครับอยู่กับเจ้า SK 140 รุ่น 8 ครับ ควบคุม control โดยจานติง โอ้คันนี้ จรวดทางเรียบหรือเปล่าเนี่ย หาเงินได้แต่งรถอย่างเดียวคันนี้ ใจมันรัก <laughs> โอ้ สมัยผมก็เหมือนกันแหละสมัยขับเองหาเงินได้แต่งแต่รถ คนมันชอบแต่งครับ โอ้ฝุ่น โอ้ไวมากเลย คันนี้หลายปีแล้วนะ เสียพรโชคมังกร โอ้จัดหนัก ใส่หลายตักมากเลย ดู จะ8มันบอก ไป ออกสองจ้อยนะข้าปลาเย่ ยับเต้นเลย โอ้ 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 ไม่ต้องใส่หนึ่งล็อกออกสองเลย ไม่ต้องสับเกียร์ ใส่สองออกไปเลย เอาคันต่อไปครับ นี่รถบริษัทนะครับ JO8 คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่อง อะไรดี การเติมน้ำมันดีกว่านะการเติมน้ำมันของ รถดำนะครับ ก็ พยายามอย่าให้น้ำมันหมดทุกวันนะครับ <laughs> อย่าพยายามให้น้ำมันหมดถังนะครับ เพราะว่าปั๊มมันจะพังนะครับ บางทีมงานจำกัดน้ำมันนะครับ คนขับขับน้ำมันหมด ต้องหาน้ำมันมาเติม น้ำมันหมดถัง ไม่ดีนะครับปั๊มพังนะครับ พังแน่นอนแหละ ต้องดูระยะทางด้วยนะครับ ว่าควรเติมเท่าไหร่นะครับ อู้จานติง ไป นี่ออกสองเลยนี่แจ๋ว ไงกรุ๊ป อู้มาอีกคันแล้วนั่น มา เอาตูดมาเลยครับนี่150แรงม้าครับเอ้ย130หรือเปล่านะลืมแล้ว แก่แล้วความจำสั้น <laughs> 150แล้วกันนะคันนี้150เลยอู้ยังไปกลับไหมนี่ยังขับรถไปกลับประคำไหมนี่ เดี๋ยวต้องถามหน่อยนะ ได้นอนบ่อไหมเนี่ย หรือว่าเราจะลองนั่งคันนี้ดู มีผู้โดยสารไหมนี่ โอ้ เฮ้ยตะลุม บางคนดูคลิปก็นะครับเอาคลิปช่องนี้ช่องนั้นไปเปรียบเทียบกันครับไม่ควรจะเอาไปเปรียบนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ นะครับไม่ต้องเอาไปว่าเอ้ยดูช่องนั้นดีกว่าแบบนั้นแบบนี้ ชอบช่องไหนดูช่องนั้นครับ คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับการทำคลิป สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เราไปทำเหมือนเขาไม่ได้เขาจะทำเหมือนเราก็ไม่ได้นะครับ ต่างคนก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง จอยนะค่ะปลาราทอยโมจอ โอ้ โอ้ยเกือบโดนเกือบแล้วเกือบไปแล้วถอยมายืนอยู่ตรงนี้พอดีเลยนี่โอ้ยตายเลย เกือบตายแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย โมแต่พูดไม่ได้ดูเลยรถมาตอนไหนนี่อู้ตาย อ่ะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไป โอ้ นี่แหละมีข่าวนะมีข่าวนะมีข่าวรถถอยเหยียบตายนี่แหละ อันตรายมากครับ ข่าวที่ว่า รถดำถอยเหยียบนายหน้าตายนะ มีนะครับ <laughs> โอ้อันตรายอันตราย โอ้ลมแรงมาก ดู ลมแบบนี้ดีครับวนไอ้ฝุ่นมันจะได้ไม่วนอยู่แถวนี้นะครับ ช่วยได้เยอะครับช่วย แมคโครได้เยอะเลย ภาพเสียงคมชัดไหมพี่น้อง เช็คหน่อยเช็คหน่อย พอดีถ่ายย้อนแสงครับ ให้ดูการทำงานของเจ้า140รุ่น8 Super X ตัวนี้เครื่องยนต์มิตซูนะครับ93แรงม้านะครับ ราคา Super X ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1.4 ล้านนะ มือสองอ่ะ ถึงไหม น่าจะถึงนะ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนี่แหละ แล้วแต่สภาพ โอ้มาอีกคันแล้ว นี่ เฮ้ย ไป โอ้เบาเบาเบา เรเดียนครับ วิ่งทั้งวันไม่ต้องปะยางนะ อันนี้ลอกนาเท่าแก่เลยนะครับ ระบบดีมากคันนี้ ไป ผ้าอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้ ติดคันนาแล้วตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทีมงานไหนอยากให้ไปถ่ายทำก็ทักบอกครับ วุฒิจารัตน์นะครับ Facebook วุฒิจารัตน์